สวัสดีครับ วันนี้มาพูดคุยกันแบบสบายๆดีกว่า นะครับว่า เฮียรู้สึกเบื่อกับ เหมือนหมดศรัทธากับวงการไรเดอร์ ดิไม่ใช่ไรเดอร์ วงการ Delivery วงการที่สร้างมา สร้างแพลตฟอร์มมาเพื่อระหว่างเป็นคนกลางแล้วกันระหว่างร้านค้า อ่าลูกค้าและก็ไรเดอร์นะครับหมดศรัทธายังไงเฮียมาเปิดร้านกาแฟตรงนี้นะครับที่บ้านตัวเองในวันแรกนะครับในวันแรกก่อนก่อนที่จะเปิดเนี่ยก็มีการวางแผนว่าฉันน่ะ เฮียจะเปิด Delivery ด้วยก็แทบจะทุกเจ้าอะเนาะถ้าใครมาก็จะเห็นนะจะมี Grab มี Shop มี Shopee มี Lineman แล้วก็มี Robinhood นะครับ คือพอ มีมีความหวังเนาะ คนเราก็ต้องมีความหวังเล็กๆน้อยๆเฮียมีความหวังว่า Delivery เนี่ยจะมาช่วยยอดขายหน้าร้าน นะครับ Delivery จะมาช่วยยอดขายหน้าร้านเรา นะครับคืออย่างน้อยอะขาย เฮียหวังเลยอะว่า Delivery ต้องเยอะแน่ๆต้องมาแน่ๆกูต้องเกิดเพราะ Delivery นะกูหวังอย่างนี้นะเล่าให้ฟังเฉยๆ จะได้เป็นประสบการณ์ให้หลายๆคนเก็บไปคิด นะครับหลายๆครั้งทำไมเฮียถึงบอกว่าให้เรารักบ้านเกิดให้เรารักชุมชน ให้เราช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ระหว่างชุมชนบ้านเราและรอบๆข้าง อ่ะมาต่อ นะครับมัน มันก็เกิด ความเฮ้ย อาทิตย์แรกอะ Delivery เนี่ยถ้าไม่ใช่คนรู้จักนะ ไม่มีใครสั่ง ไม่มีใครสั่งเพราะร้านเฮียขายแต่น้ำถูกปะ ร้านเฮียไม่ได้ขายอย่างอื่นไม่มีกับข้าวถูกปะมันไม่สามารถผูกผูกออเดอร์ระหว่างน้ำกับกับข้าว แล้วก็ส่งไปทีเดียวได้โดยการที่ลูกค้า จะได้อ่าไม่ต้องได้รับค่าส่งแพง นะครับ ออเดอร์ไม่มีเลยก็จะมีน้องสั่ง สั่งเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเราเปิดร้านก็เป็นคนรู้จักแหละน้องไอ้ที่ขายข้าวไก่ทอดที่เฮียแนะนำอยู่ในคลิปเนี่ยแหละว่าเฮ้ยไปอุดหนุนมันหน่อยข้าวไก่ทอดสามสิบบาทเองตอนเช้าผ่านมาสะพานใหม่เนี่ยร้านมันเปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะตอนเนี้ย จันทร์ถึงเสาร์หกโมงเช้าเนี่ยครับถ้าคุณผ่านมาคุณแวะไปช่วยซื้อหน่อย แต่แซนด์วิชเฮียจะมาประมาณหกโมงตื่นไม่ทัน นะครับ ก็ไปแวะซื้อหน่อยก็เลยจากร้านเพนสีมานิดนึงอ่ะ บี ที เอส สะพานใหม่ใช่ป่ะขาเข้าเมืองอ่ะขาเข้าไปวงเวียนบางเขนอ่ะเลยจาก บี ที เอส มานิดนึงชิดซ้ายเลยนะครับ จะเป็นซุ้ม ข้างทางเล็กๆอ่ะ มันก็สั่งกันมันมีกี่แอปมันก็สั่ง มันไม่ได้สั่ง Grab มันสั่งช็อปผ่าน Shopee ผ่าน ไลน์แมน ผ่าน ตัวของ Robinhood นะครับ ไม่มีออเดอร์เลย ก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยสั่งแล้วก็ วันแรกจำได้เลยเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปเลยว่า แปดแกะแปดแก้วนะครับวันนั้นวันแรกประเดิมเลยแปดแก้วก็เป็นคนรู้จักกันในนี้แหละบางคนในซอย เฮียเป็นคนที่อยู่ในซอยนี้มานานแต่เฮียไม่ค่อยสนิทกับคนในซอยนี้เท่าไหร่ นะ เฮียจะไป สนิทกับคนในโรงเจซะมากกว่าโรงเจมูลนิธิข้างหลังเฮียบ้านเฮียนี่แหละใครผ่านมาเวลามาร้านเฮียถ้าจะกลับกรุงเทพเข้ากรุงเทพให้ไปออกลานจอดรถหน้าโรงเจเพื่อจะเลี้ยวขวาได้ นะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็ไม่มีออเดอร์ แล้วเฮียลองยิงโฆษณาผ่านแอป Lineman ยิงไปห้าสิบบาทไม่มีอะไรเลยไม่มีใครสั่งเพราะอะไร คุณคิดดูร้านเฮียต้องบวก จี พี เท่าไหร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่บวกแวตนะ ยังไม่บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดดูว่าสามสิบเฮียขายแก้วละยี่สิบห้า นะครับขายแก้วละยี่สิบห้า แล้วเฮียเนี่ยต้อง ต้องอันนี้เท่าไหร่ต้องบวกไปเท่าไหร่อย่างน้อยเฮียต้องขายแก้วละ สามสิบเก้าบาท ต้องบวกไปสิบสี่บาทเนี่ยคิดดูว่าลูกค้าต้องเสียค่าส่งอีก ความหวังเนี้ย บวกแอป Delivery ไม่ได้ช่วยอะไรร้านค้าเลย เก็บอย่างเดียวเพราะอะไรเมื่อเมื่อเราเข้าโปรส่งฟรีเช่น อ่าโปรส่งฟรีส่วนหนึ่งอ่ะ จี พี เราต้องเสียอยู่แล้วอ่ะแต่เสียสามสิบแม่งโคตรเยอะ เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเสีย บางทีสมมติว่าเขามีโปรโมชั่นเร่งยอดนู่นนี่นั่นละบริษัทออกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าบริษัทออกให้ยี่สิบบาทเราออกออกร้านค้าออกยี่สิบ แล้วก็จะมีคูปองอะไรอ่ะลูกค้าใหม่คูปองลูกค้าใหม่เดี๋ยวนี้ บริษัท Delivery ก็ไม่ได้ออกให้ร้านค้านะจ๊ะหาเองจ้าลูกค้าลูกค้าใหม่ซื้อครั้งแรกลดห้าสิบบาทจะไปเหลือเหี้ยอะไรเหลือลดห้าสิบบาท จี พี ก็เก็บกูสามสิบ ให้กูจ่ายห้าสิบอีกมีลูกค้าคนนึงสั่งลูกค้าใหม่สั่งมาโคตรเยอะเหี้ยลดห้าสิบบาท ก็ถือว่าช่วย เรื่องค่าน้ำแข็งกูแล้วกัน อ่ะ มันก็เลย เฮียก็เลยหมดศรัทธาครับ Delivery เท่าไหร่ไม่ได้สนใจอะไรวันบางวันนะเว้ยกูปิดร้านแล้วว่ากูลืมปิดแอปอะ เหี้ยยังไม่มีใครสั่งมาเลยอะ มีลูกค้า Robinhood เนี่ยสั่ง ลูกค้าประจำแต่ไม่ได้สั่งทุกวันนะคืออาจจะอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนี่ยแกก็จะวนกลับมา สั่ง โอเลี้ยงยกล้อเนี่ยจำได้เลยแกสั่งเป็นประจำ อยู่แถวเพิ่มสินนะครับใครที่รับออเดอร์ร้านเฮียที่เป็น Robinhood จำได้คอมเมนต์หน่อยแล้วกัน นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ อยากย้อนไปว่าทำไมเฮียถึงบอกว่าให้เรารักบ้านเกิด นะครับรักชุมชนแล้วก็ช่วยเหลือ เกื้อกูลกัน เพราะอะไร คนที่มากินร้านเฮียเนี่ยก็เป็นคนแถวนี้เท่านั้น บางคนไม่ได้กินทุกวัน แต่ก็ มาแวะเวียนมาซื้อโค้กบ้างแซนด์วิชบ้าง กาแฟไม่กินก็ซื้อแซนด์วิชแล้วก็เสริมเฮียก็เสริมทับด้วยแซนด์วิชสิบบาทเมียเฮียเขาทำ แล้วก็เดี๋ยววันหยุดเนี่ยทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย เฮียจะทำหมูปิ้งสิบไม้ละห้าบาทนะครับ มาขายที่หน้าบ้าน ก็จะแซนด์วิชจะไม่ทำก็จะมาทำหมูปิ้งแทน หมักเองอะไรเองทุกอย่างนะครับ ก็ค่อยๆทำไปอะเนาะแล้วก็ คือในละแวกบ้านทำไมเราเราเฮียถึงบอกว่าให้ให้เราอะ เกื้อกูลกันระหว่าง ในซอยหรือในหมู่บ้านของเราเนี่ยพยายามเกื้อกูลเพราะเราไม่รู้ว่าวันไหนเราลำบากขึ้นมาเนี่ย แล้ว เขาไม่ช่วยเหลือเราเลยเนี่ยเพราะอะไรเพราะเราไม่เคยช่วยเหลือเขาก่อนเลยถูกไหม เวลาคนที่ขี่จักรยานผ่านไปผ่านมาเนี่ย ยิ้ม ขายขายของยิ้ม สวัสดีครับ สนใจอะไรดีครับไม่ไม่ไม่สนใจไม่เป็นไรมาพูดคุยอย่างอย่างมีไรเดอร์บางบางท่านเขาก็แวะเวียนมาหาเฮียนะแต่เขาไม่ได้ซื้อเพราะว่าเขากินแล้วนี่เขาไม่ได้ซื้อเขามาคุยเขาเขาบอกว่าเออผมติดตามเฮียอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเออผ่านมาผมก็เลยแวะมาหาเฮีย ก็ไม่เป็นไรพูดคุยกันได้นะครับเขาอยากทำอันนั้นเฮียก็แนะนำอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆเฮียว่าเออมันมันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไม่จำเป็นมามามาร้านเฮียไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ มาพูดคุยมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีไรเดอร์มาอย่างเงี้ยเฮียก็อ่ะ น้ำแข็งไหมเอากระบอกน้ำมาไหมใส่น้ำแข็งไป นะ ถูกป่ะเออมัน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 ก็มันก็ อะไรดีอ่ะมันก็แบบ คนในตลาดแบบเนี้ยบางทีอย่างเงี้ยเฮียไปซื้อของในตลาด เฮียไปซื้อของในตลาด บางทีแม่ค้าจำเฮียได้เพราะว่าบางทีเขาพักอยู่ในซอยนี้ใช่ป่ะเขาก็ทักทายเฮียซื้อกาแฟหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เออเขาไม่ซื้อเราเราไม่ได้ว่าแต่เขาทักทายเราก็ยิ้มเออ มาซื้อของครับอะไรอย่างเงี้ยเออ เขาไม่ซื้อเราเราก็ทักบางคนเนี่ย มาจากไทยนรงค์อ่ะซอยไทยนรงค์ถ้ามา ร้านเฮียใช่ป่ะก่อนถึงมันจะมีซอยอ่าไทยนรงค์เป็นโรงหนังเก่า เขามาเจอร้านเฮีย เขากินเสร็จแล้วเขาก็บอกต่อด้วย ว่าซื้อร้านเนี้ยคุ้มอร่อยเนสกาแฟแก้วใหญ่สามสิบ เออเขาก็ไปแนะนำคนอื่นคนนู้นคนนี้ก็แวะเวียนกันมา เขาไม่เขาไม่ได้มาทุกวันแต่เขาก็อย่างน้อยก็คือวนเวียนกันมาอาทิตย์หนึ่งแก้วสองแก้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนในชุมชน เนาะเนาะ ในต่างจังหวัดเฮียก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันบางคนค้าขาย บางคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมาซื้อของที่ตลาดยิ่งเจริญนะอยู่ไกลนะบางคนมาจากแยกเกษตร บางคนมาจาก อ่าพหลโยธินหกสิบเท่าไหร่ไม่ใช่ดิไอ้ตรงข้ามศรีปทุมอ่ะก็มาจากตรงนั้น แล้วทางบ้านเฮียเนี่ยมันเป็นทางที่ว่าเขามาจอดมอเตอร์ไซค์เสร็จใช่ปะ สมมติว่าเขาจะซื้อซื้อของเสร็จเนี่ยเขาจะกลับ แยกเกษตรใช่ป่ะเขาต้องออกซอยบ้านเฮียถึงจะสะดวกที่สุดเพราะอะไรไปออกลานหน้าโรงเจปุ๊บเลี้ยวขวาออกได้เลย นะ แล้วบางคนก็แวะเออแวะอุดหนุนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ถือว่าเรา เราก็สอบถามเขาว่าเออเขามาซื้อของที่ตลาดแล้วครับขายของที่ไหนขายอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออก็ พูดคุยเนาะบอกเผื่อบางทีบางวันหนึ่งเราไปเจอเขาเนี่ยเราจะได้ไปอุดหนุนเขาแล้วไปทักทายเขาว่าผมไงที่เปิดร้านกาแฟอยู่ตรง อุโมงค์อะไรอย่างเงี้ยใน ซอยพหลโยธิน หกสิบเก้าทับแปด นะครับวันนี้ก็มาพูดคุยครั้งนี้มีประสบการณ์อะไรก็เล่าสู่กันฟังมานะครับเผื่อเอาประสบการณ์นั้น เอามาขึ้นในคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้รับฟังสวัสดีครับ